พระคาถาพระนารายณ์แผลงฤทธิ์ พระคาถาพระนารายณ์แผลงฤทธิ์บทนี้สารพัดจะใช้ได้ทุกประการ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ทรงคุณวิเศษยิ่งนักภาวนาไว้แล้วคนเห็นเป็น 4 มือ เป็นคาถาของสมเด็จพระนารายณ์แล พระคาถานี้ท่องว่า ภควาติพุทโธ มนุสสานังสัทธา เทวสารถิปุริสธรรมอนุตตโร โลกวิทู สุขโตสัมปันโน จรณวิชา สัมมาสัมพุทโธ อะระหังภควาปิโสติอิ พระคาถานี้สารพัดจะใช้ได้ทุกประการ ทรงคุณวิเศษคุณค่ายิ่งนักแล สาธุ